การแสดงของสองวงในวันนี้ และในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการปนัดดามักสัมพันธ์ ที่จัดการแสดงสนุกๆในวันนี้ค่ะ
และขอขอบคุณความ ความเมตตาจากพระราชภาวนาพิธานวิ เจ้าอาวาสวัดโสธรวราราม วรวิหาร ที่มอบโอกาสให้พวกเราชาวดัดดรุณีได้มาสร้างความสนุกสนานให้กับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พวกเราชาวดัดดรุณีขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ
ดัดดารุณีสวัสดี
ดัดดรุณีสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนดัดดรุณีด้วยนะครับแหมนักร้องพิธีกร มีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย คุณครูก็น่ารัก ใช่ไหม <laughs> ครับเดี๋ยวให้เคลียร์เวทีสักครู่นะครับ เวทีแห่งนี้นะครับก็จะเป็นเวทีที่ให้การแสดงสำหรับเด็กๆลูกหลานชาว ฉะเชิงเทราของเราได้มาร่วมการแสดงใน งาน ประเพณีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ครบ สองร้อยห้าสิบสาม ปี ซึ่งเวทีแห่งนี้จะมีการแสดงทั้งหมด สอง วันด้วยกัน วันนี้และก็วันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยจะมีการแสดงทั้งหมด หก การแสดงด้วยกัน จะพูดโรงเรียนทั้งหมดเลยก็ไม่ใช่นะครับ ก็ มี ห้า โรงเรียนนะครับ แล้วก็หนึ่งชุมชนนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะเป็นการแสดงของเด็กน้อยบ้าง อ่า เรามาดูการแสดงของเด็กน้อยบ้าง เด็กน้อยแสดงสองรอบแล้ว รอบแรกคือรำถวายบูชาหลวงพ่อโสธรไปหนึ่งรอบแล้ว เดี๋ยวดูการแสดงบนเวทีนี้บ้างนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เวทีนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านขจรเกียรติรักพานิชมณีนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและท่านอุทัยพัฒนาพิชัยนะครับ วัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็กองทุนโรงไฟฟ้าบางปะกงนะครับ ที่สนับสนุนให้มีเวทีแห่งนี้เพื่อโชว์ศักยภาพของลูกหลานของจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ลำดับการแสดงต่อไปนะครับ จะเป็นการแสดงของโรงเรียนวัดดอนทองนะครับ ชื่อ ชื่อชุดการแสดงนะครับ แผ่นดินไทยแผ่นดินทองนะครับอำนวยการฝึกซ้อมโดยนะครับ ท่านผู้อำนวยการอนุรักษ์มาขำนะครับ นางสาวปันวิสาจอมเขมสุขสันต์นะครับ เป็นท่านรองผู้อำนวยการนะครับ ฝึกซ้อมโดยคุณครูณัฐนิชาอิสราพันธ์พิสิทธิ์ คุณครูสุวพรโข มะนามนะครับจำนวนผู้แสดงทั้งหมด เจ็ด คนในวันนี้ ซึ่งวันนี้น้องๆได้เตรียมการแสดงโชว์ศักยภาพของ เด็กๆวัดดอนทองว่าจะมีความสามารถขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็มีดีกรีถึงระดับ ชาติมาแล้วนะครับ ขอประกาศนิดนึงนะครับ พวงกุญแจรถ น้องหมีใครหายไหมครับ Honda นะครับ Honda พวงกุญแจน้องหมีนะครับติดต่อรับได้ที่ด้านหลังของเวทีนะครับพวงกุญแจ Honda นะครับมีน้องหมีห้อยอยู่หนึ่งตัวนะครับ ติดต่อขอรับได้ที่ หลังเวทีนะครับลูกๆพร้อมยังครับ พร้อมไหมพร้อมนะลูกนะ ปรบมือต้อนรับการแสดงจากโรงเรียนวัดดอนทองด้วยครับ
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บ้านเมืองเราคือแผ่นดินทองทรัพย์ในดินสินในน้ำเรืองรอง ไทยทั้งพ้องอิ่มกายสุขใจ เอกลักษณ์ถักทอเขียนปั้น สืบทอดกัน ในสายเลือดไทย อุตสาหกรรมก้าวล้ำนำใคร เติบโตยิ่งใหญ่ภูมิใจไทยทำก้าวถึงฝั่งฝัน รวมกันยึดมั่นศรัทธา อุปสรรคปัญหาฝ่าฟันพ้นได้ ร่มเย็นสุขสันต์เชื่อมั่นประเทศไทย โลกสดใส ไทยยั่งยืน
โอมาเถิดนากะไรแม่มา โอมาเถิดนากะไรพ่อมา มาเถิดเรามาเรียนรู้ค่าแผ่นดิน โย โย แผ่นดินที่เราอยู่นั้นเป็นดังอู่ข้าวชาวดิน บทเพลงของบ้านเกิดถ้าหัวใจเธอเปิดเธอจะได้ยิน แววเสียงเอ้ยยาคา แววเสียงเอ้ยยาคา บอกชีวิตนั้นนะแค่พออยู่พอกินโอมาเถอะนะก็ไรแม่มา โอมาเถอะนะก็ไรแม่มา โอมาเถอะนะก็ไรพ่อมา โอมาเถอะนะก็ไรพ่อมา มาเถิดเรามาเรียนรู้ค่าแผ่นดิน
แผ่นดินเราเลื่องชื่อลือนามเมืองสยามแดนทองข้าวเต็มนาฝูงปลาเต็มคลองแผ่นดินทองสุขใจทุกอย่างโชคดีจริงเกิดในดินแดนที่สุดแสนงดงามผู้คนดีมากมีศีลธรรมช่างสุขล้ำจะมีใครเทียบเรา ฟ้าประทานพระผู้ทรงเลิศล้ำฤทธา พระคุณยาคุ้มครองประชาเราก็สุขใจ แผ่นดินเราคือแผ่นดินทองเราทุกพ้องประชาทนุบำรุงให้รุ่งเรืองเกรียงไกรกลายเป็นไทยอยู่ไปนานเท่านานแผ่นดินเราคือแผ่นดินทองร่มเย็นเหมือนร่มไทรขอดำรงคงให้ไทยเป็นไทยสู้สุดใจหากมีใครลุกรานรักบ้านเราเมืองเราด้วยใจภักดี แม้ใครมาลองดีไม่ยอมพวกมัน ปกป้องสยาม ไม่ยอมแพ้ผู้ใดด้วยผูกใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เราชาวสยามขอมันรักษา ยอมสละชีวิตไม่คิดไม่กลัวผู้ใดฝ่าฟัน แผ่นดินเราสยามทองร่มเย็นเหมือนร่มไทรขอดำร ไม่ไทยถึงไทยสุขสุขใจหากไม่ไกลรุกราน เราชาวสยามขอกำลังรักษายอมสละชีพลีไม่คิดไม่กลัวผู้ใดฝ่าฟัน แผ่นดินเราคือแผ่นดินทองร่มเย็นเหมือนร่มไทรขอดำรงความเป็นไทยถึงไทยสู้สุดใจหากไม่ไกลรุกราน เราชาวสยามขอกำลังรักษา ยอมสละชีพลีไม่คิดไม่กลัวผู้ใดฝ่าฟัน แผ่นดินเราคือแผ่นดินทองร่มเย็นเหมือนร่มไทรขอดำรงความเป็นไทยถึงไทยสู้สุดใจหากไม่ไกลรุกราน
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงจากโรงเรียนวัดดอนทองด้วยครับแหมลูกหลานเราเด็กเล็กน้อยนะครับเด็กตัวเล็กๆน่ารักนะครับอ่า ขอบคุณนะลูกขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมกิจกรรมงานในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็น วันแรกของการแสดงจากเด็กๆนะครับซึ่งการแสดงต่อไปจากเด็กจะกระเถิบขึ้นมาในช่วงมัธยมนะครับมัธยม